มาเบิ่ง มาเบิ่ง ปลาค่อใหญ่ พี่น้องเอ้ย ปลาค่อเนาะ เปิดภาพมาก็อยู่กับปูกับปลาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ทักทายสบายดี สวัสดียามมื้อเช้า มาแต่ยามโต่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ปลาค่อ มีแต่ปลาค่อน้อยเนาะ พอได้กินอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ฝนตกแฮงๆ เมื่อคืนนี่เนาะ ไปยามโต่ง นี่ก็ปลาซิวค่ะพี่น้องเอ้ยนี่ พอได้กินพอได้หมกอยู่เด้อนี่ ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่เนาะนี่ ปลาค่อพี่น้อง นี่ไปแล้ว ไปแล้ว จะลงไปยามอีก ปลาค่อพวมลงไปพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮง เก็บปูเก็บปลาแฮงแฮงเนาะคืนนี้ พากันนั่งเก็บปลาคือเก่า น้ำใส อ้า ปูปลาขาวกับพ่อพี่น้อง ตัวใหญ่นังเนาะ มันตึกสะดุ้งว่าคือบ่ถืก
เนี่ยกูก่อน
ตายไปพี่น้องเอ้ย
น้ำมันเดียวก็ได้นี่โอเคแล้ว ที่หลังอันไม่ใช่แดง
นี่ ปลาหัดตัวนี้อ่ะ ปลาขาวล้วนๆ เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะลงไปยามอีกเนาะ นี่เนี่ย
ขังมันได้มันบ่ตาย
นี่พี่น้อง ขังไว้นำหมู่มันตัวใหญ่นี่ ปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย ฝนตกริน
แม่ปลาปลาน้ำแล้ว
อยู่กับปูกับปลาคือเก่า
นี่
เลือกปูเลือกปลาคือเก่า ตัวมันตาย ทางนี้กะ ไปแล้ว
พวกมาขายพร้อมห้องตัวอย่าง
ฮึบ นี่ไปน้ำแล้ว ถ้าตายเลย แต่มันตายก็ใส่นี่ไว้
เงี้ยงไปเงี้ยง
เป็นไงครับพี่น้อง แต่ปลาค่อน้อยเนาะนี่ เปิดภาพมากะอยู่เดินเทียงมาพี่น้องกำลังสิไป ยามโตงเด้อมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนหากะเช้าตกเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเนาะ เมื่อคืนนี่กะเบิดคืน มื้อนี้กะเบิดมื้อหากะสิยามื้อเช้านี่ หากะสิยาเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่ามื้อเช้าเลยเนาะ สะพวงก็บ่ผิดบ่ถูก น้ำบกเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนเช้าตกน้ำก็บกแล้ว ลงไปกับเอื้อยคือเก่าเนาะ พยายามตรง ยามตรงเอาปลาพี่น้องเอ้ย อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเนาะ อยู่กับปูกับปลาพี่น้องเอ้ย ฝนตกมา ปลาก็มาเนาะน้ำก็หลายปลาก็หลายแม่พี่น้องเอ้ย เข้านาสะพวงก็ออกมาแล้ว แม่นหมดแล้วพี่น้องเอ้ยออกหมดแล้วเนาะ เขาออกมาเลย ใกล้สิพอเกี่ยวเลย
มันไม่ได้เป็นผู้คนเดิมนะ
เดือนออกมาก็ได้เกี่ยวเขาแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อมายามตรง ไม่ได้พี่น้อง เขาออกมาเลย เขาออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ลุยน้ำไปเลยพี่น้องเอ้ยพูน้ำ น้ำเลย ฝนตกเนาะน้ำก็มาหลายพี่น้องเอ้ย สำว่าและตกเบิดคืน หากะที่เช้าเมื่อกี้นี่เนาะ ฝนตกทางเปื้อนไปทางไหนกันยากค่ะพี่น้อง โอ้ มื่นย้อนนั่น มันเลยพี่น้องน้ำ ลุยมาเมื่อกี้นี่เนาะ โอ้ทางนี้กัน ป้อน้ำลายลิ้นลายหยาไปพี่น้องเลย ยามตรงกันเด้อสิมานบ่บัดนี้พี่น้องเลย สิมานอยู่บ่เนาะ ต้องมายามสองคนปล่อยพี่น้องไว้ตรง ถ้าผู้ชายคือคนเดียวเนาะผู้หญิงก็สองคนบ่แหละ เอาขึ้นเอาลงเนาะทางลงมาพี่น้องเลย น้ำลายย่านป้าพี่น้อง เดี๋ยวสะพวงก็ไปก่อนเลยเนาะ น้ำลายไปพี่น้องเลย พี่น้องเลยทั้งเอ่ยสะพวง ไปเลย มาเบิ่งมาเบิ่งมาพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่ง ปลาคอใหญ่ พี่น้องเอ้ย ปลาคอเนาะ นี่ ตรงไงพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาตองเนาะ ไปไปขึ้นขึ้น มัน พอได้เอาอยู่เนาะ ในหางโตงพี่น้องเอ้ยน้ำบักลาย ต้องสองคนเนาะจึงจะได้ เอาขึ้นเอาลงได้นะพี่น้องเอ้ยมาคนเดียวย่านเนาะ ย่านน้ำไหล <laughs> น้ำผ้าไหลอ่ะ มื้อเช้านี้ทั้งหลายกว่านี้พี่น้องเอ้ย อยู่พี่ได้เนาะเพียงพี่ได้กันมันพี่น้อง อันนี้บกเลยได้นี่ ห่างตรงเอาปลาเนาะพี่น้อง ไปวันนี้ก็ยามแล้วก็สิพากันขึ้นมาพี่น้องเลย โอ้ทั้งกับสะโพกกันยังขึ้นก่อนนะเนาะ บ่ ได้แล้ว โอ้บรรยากาศ ฝนตกเงี้ยๆอยู่ตอนนี้กับพี่น้อง ได้ดินได้หญ้าน้ำกันเนาะ มากระเหยาะกันอยู่ <laughs> แม่น้ำนะ มันก็น้องพื้เนาะ พื้นี่แหละสะพวงเอาขึ้นไปตั้มกับพี่น้องเลย อยู่ในนาเจ้าของนี่แหละ แม่เข่ามันออกมาเลยพี่น้องเอ้ย จะได้กินข้าวใหม่เลยได้นี่ ออกมาแล้ว หัวงามซ้ำเนาะ แต่สะอ่อนพี่น้องเอ้ย โอ้หลานชายก็ได้ ก็เป็นตู้สีเพิ่น มาต้อนมาเบิ่งมาลัดเนาะ บรรยากาศฝนตกดินบ่มีแดดด้วยพี่น้องครับเนี่ย เบิ่งเขานะสะพวงก็ออกมาแล้วนี่เนาะ โอ้ ออกมาแล้วพี่น้องเลย วันนี้มากับหลานชายมาพี่น้องเลยสบายดี สบายดีเนี่ยกว่าให้ได้สบายดีนะ สบายดี
แต่ว่าเห็นว่าจะเชนนะ
เห็น
เห็นเห็นเห็น
โดย
เห็นเห็นเห็น
สบายดีเนี่ยกว่าสบายดีป้าลุงเนี่ยกว่าตัวเชนกะ สบายดีเถอะ หลานชายอยากขี่ออกมาพี่น้องเลย อ้างงัวแน่มึงตัวเซนเฮ้ย น่ะ งัวแน่มึงตัวเซนอ้า หนึ่งสองสาม เห็นบ่ปลาน้ำปลาฮัดเอาขึ้นกินเห็นบ่ ฮะ
เห็น
เห็นหลายบ่หรือน้อย
มา
โอ้หลาย โอ้สาวนักเลย
นักนั่นน่ะ
นักตัวเส้นนี่แล้ว ตัวเส้นก็ลงในกว่าสาวนักนี่โอ้ โอ้ยเมื่อยเด้ เมื่อยเด้เนาะ มาเด้อพี่น้องมาเลือกปูปลา มีแต่ปลาพี่น้องเอ้ยฝนตกมามีแต่ปลากับปลาเนาะ อย่าฟ้าเบื่อกันนายกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่กับปลากันพี่น้องเอ้ยนี่ ทางปลา หายามขึ้นมาเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยน่ะ มีแต่ปลาตอง <laughs> ปลาคอกระลายตัวเติม
ปลาชิว
เดี๋ยวเช่นเดือกปลาบ่น่ะ
โอ้ ปลาชิวน้อย
โอ้ปลาซิวน้อย เลือกคุณปลานี่ปลาคอใหญ่นะเอามาใส่นี่
โอ้ปลาชิว
มาใส่กระซ้ำนี่ เห็นไหม โอ้มีแต่ปลาเนาะตายหมดเลยพี่น้องเลย มีแต่เห็ดแห้งแล้วเนาะเห็ดแห้งไว้
โอ้ปลาชิว
นี่กับปลาคอตายแล้ว
ปลาชิว
ใช่ปลาซิวน่ะ
เดี๋ยวมา
แต่เส้นเลือกปลาบ่น่ะ โอ้ มีแต่ปูปลา ปลาน้อยปลาใหญ่ปลาซิวมีเบิดพี่น้องเลยนะ
จุกก็เปียก
ปูปลาพี่น้องเลย ตัวนี้ก็ปลาเนาะนี่ตัวนี้ก็คังปลานี่ มีแต่ปลาคอล้วนๆไปพี่น้องเลยปลามันท่านตายตัวนี้ มาเด้อมาเก็บปูปลาน้ำกันมาพี่น้องเลย เก็บปลาเก็บปลา ปลาขาวกับปลาคอเนาะพี่น้อง อยู่ไหนอยู่ไหนคือเก่าฝนตกลิ้น หากะสิเศร้า ตัวเส้นเลือกปลาเป็นอยู่บ่นี่ เก็บดีๆเนี่ยนะปลาน้ำเส้นน่ะ เก็บเอา <laughs> เอ้าเช็ดจะเสือเจ้าของเนาะ มันก็มินข้าวแล้วตัวเส้นน่ะ เช็ดจะเสือเจ้าของ โอ้ตัวเส้นนี่ ดีๆดีๆ ตกกระตากไว้เทิงเทียงเลยพี่น้องเลยเพราะว่าบ่มีแดดเนาะฝนตกงี้ๆมันเปียกเลย ขึ้นมาตากไว้เทิงเทียง บรรยากาศ ท้องฟ้าจางปางบัดทีนี้เนาะ อ่ะจังใดสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ อ่ะสิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยไปพบไปพ้อในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อ